ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่19ใช้หนี้สงฆ์ เย็นวันโกนยายก็จัดเตรียมข้าวของตลอดจนผ้าผ่อนท่อนสบายไว้เสร็จเรียบร้อย ไม่ลืมที่จะสั่งหลานชายว่า ไอ้หนูไปขุดดินมา3 ก้อนเตรียมเอาไว้ วันนี้เอา3 ก้อนเจ้าหรือครับยายทุกทีเห็นเอาไปก้อนเดียวคนอื่นเขาไม่เห็นหาบดินไปวัดกันเลยมีบ้านเราบ้านเดียวนี่แหละผมน่ะอายเขาจะตายอยู่แล้ว หลานชายทำกระเงากระงอด ก็เพราะบ้านอื่นเขาไม่ทำกันน่ะสิยายถึงต้องให้เองไปขุดมา3 ก้อน แต่ถ้าผมเป็นยายนะผมจะเลิกหาบดินไปวัด ในเมื่อบ้านอื่นเขาเลิกทำแบบนี้กันแล้วยายก็น่าจะเลิกบ้าง คนเป็นหลานแนะนำยายไม่ชอบเอาอย่างใครถ้าสิ่งที่ยายทำนั้นดีและได้บุญถึงคนอื่นเขาไม่ทำยายก็จะทำ ยายถือความถูกต้องเป็นเกณฑ์ไม่ได้ถือเสียงข้างมาก แล้วการหาบดินไปวัดมันถูกต้องยังไงล่ะยาย ก็เป็นการใช้หนี้สงฆ์ไงล่ะ เราไปเหยียบดินที่วัดติดเท้ามามันเป็นบาปจึงต้องใช้หนี้สงฆ์ การเป็นหนี้สงฆ์ก็เป็นบาปเป็นกรรมนะ ยายอธิบาย บาปยังไงเหยียบแค่นิดเดียว หลานชายยังคงเถียง แต่หลายครั้งหลายหนเข้ามันก็ทำให้มากแล้วใช่ว่าจะมีแต่เราไปวัดเมื่อไรคนอื่นๆเข้าไปกันตั้งเยอะตั้งแยะก็พากันเหยียบดินวัดติดเท้ากลับไปบ้านดินวัดก็พร่อง ก็ให้พระถมเอาเองสิท่านอยู่ว่างๆไม่ได้ทำงานทำการอะไรกินแล้วก็นอน คนเกลียดพระว่า ไอ้หนูเอ็งหาเรื่องให้บาปกินหัวอีกแล้วเรื่องอะไรไปว่าพระสงฆ์องค์เจ้า ยายปราม ก็หรือไม่จริงละยายพวกพระนี่เอาเปรียบชาวบ้าน หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้แกะ ยายห้ามเสียงดุ นานทีปีหนหรอกที่ยายจะเปลี่ยนจากไอ้หนูมาเป็นไอ้แกะ หนุ่มน้อยจึงจำต้องหยุดทั้งที่ยังคันปาก ลองยายเรียกอย่างนี้ก็แปลว่าเหลืออดเหลือทนจริงๆเขาไม่ต้องการมีเรื่องกับยาย วันโกนวันพระยายไม่ควรจะมีโมโห ลงไปขุดดินมาได้แล้ว ยายเตือนซ้ำ คนที่เคยไว้ผมแกละจึงทำตามด้วยการลงเรือนไปหาเสียมมาขุดดินเตรียมเอาไว้ เมื่อถึงเวลานอน ยายสวดมนต์ไหว้พระเหมือนเช่นเคย และหลานชายก็มานวดให้ตามปกติ ต่างคนต่างไม่พูดเพราะยังตึงๆกันอยู่ แต่แล้วในที่สุดยายก็ปรารภขึ้นว่า ไอ้หนูเอ้ยหมู่นี้โจรผู้ร้ายชุกชุมเขาปล้นกันที่ตำบลบางปะทุนโน่นตีชิงวิ่งราวกันไม่เว้นแต่ละวัน ขโมยวัวควายกันก็มาก เราจะเอาเงินทองไปซ่อนไว้ที่ไหนดี ไม่รู้สิยายผมไม่มีเงินไม่มีทองจะซ่อน หลานชายพูดแบบงอนๆ แต่ยายมีถึงเองจะไม่มีแต่ของยายมี ยายเน้นตรงคำว่ามี ออกนึกหมั่นไส้ที่หลานชายทำเป็นไม่รู้ มีก็เรื่องของยายไม่ใช่เรื่องของผม หนุ่มน้อยอยากให้ยายพูดว่าของยายก็เหมือนของเองเพราะยายเก็บไว้ให้เองหากยายก็ไม่พูดเขาอยากได้สมบัติของยายแต่ก็นั่นแหละยายมีลูกถึง7 คนพวกป้าป้าลุงลุงหรือจะยอมให้เขาครอบครองแต่เพียงผู้เดียว เรื่องเงินทองทรัพย์สมบัติไม่เข้าออกใคร พี่น้องคลานตามกันมายังฆ่ากันตายเพราะแย่งสมบัติกัน ในเมื่อเองคิดอย่างนั้นก็ดีแล้วยายจะได้ขายเอาเงินมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาให้หมดไม่ต้องเก็บไว้ให้ใครเพราะไม่มีคนอยากได้ ถึงมีคนอยากได้ยายก็ไม่ยอมให้หรอกผมรู้ว่ายายน่ะหวงสมบัติยิ่งกว่าอะไร ยายไม่หวงหรอกไอ้หนูไม่หวงและไม่หวง ไม่หวงแล้วมาถามผมทำไมว่าจะเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนดีคนไม่ห่วงไม่หวงสมบัติเขาไม่คิดที่จะเอามันไปซ่อนหรอกยายโจรมันจะเอาก็ให้มันเอาไปจริงไหมล่ะคนเป็นหลานยังคงประชดประชัน ที่เอ็งพูดอย่างนั้นเพราะยังไม่เข้าใจที่ยายพูดนะไอ้หนูไม่เข้าใจมากๆเสียด้วย ยายพูดอย่างรู้สึกอ่อนใจ แต่เอาเถอะยายจะพยายามอธิบายให้เองฟังถ้าเองพอจะมีสติปัญญาอยู่บ้างก็คงเข้าใจ คืออย่างนี้นะ ที่ว่าไม่หวงไม่ห่วงสมบัตินั้นหมายความว่ายายจะไม่เอาจิตไปผูกไว้กับมันเพราะถ้าทำอย่างนั้นจะต้องตายไปเป็นเปรตหรือไม่ก็เป็นจิ้งจกตุ๊กแกคอยเฝ้าสมบัติ ยายไม่ต้องการอย่างนั้น แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้โจรผู้ร้ายมันเอาไปเพราะคนพวกนั้นมันเป็นคนทุศีลถ้ามันเอาของยายไปใช้จ่ายยายก็ไม่ได้บุญได้กุศลอะไร จึงอยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็จะเอาไปทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ยายแต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดี เอาไปเล่นไปกินเสียหมดมันก็เรื่องของเขา ยายให้เขาแล้วก็แล้วไม่ติดใจจะเอาคืนไม่ว่าเขาจะเอาไปทำอะไร แต่ลูกหลานยายมีตั้งเยอะจะพอแจกกันหรือครับ คราวนี้คนถามอารมณ์ดีขึ้น ด้วยคิดว่าถึงอย่างไรเขาก็ต้องได้รับส่วนแบ่ง เพราะตัวเขานั้นเป็นทั้งลูกและหลานของยาย ยายไม่ให้หมดทุกคนหรอกพูดก็พูดเถอะนะ ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในเวลานี้ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเอง ส่วนที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของยายนั้นก็แบ่งให้ลูกๆเขาไปแล้วตอนที่พวกเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วเขาก็มีฐานะดีกันทุกคน ยายจึงคิดว่าจะไม่แบ่งให้เขาอีก คำพูดของยายทำให้คนที่กำลังทำหน้าที่นวดใจพองคับอก งั้นก็แปลว่าที่เหลือทั้งหมดนี่เป็นของผมคนเดียว มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะถึงเองจะเป็นหลานแต่ยายก็เลี้ยงเองอย่างลูกเพราะฉะนั้นเองก็ต้องได้ส่วนที่เหลือนี่เป็นส่วนแบ่ง แต่ก็อยากจะขอร้องอะไรเองสักอย่าง จะรับปากกับยายได้ไหม ยายจะขอร้องอะไรผมครับ จะขอแบ่งให้นางเหรียญมันบ้าง ยายพูดแบบเกรงใจ ให้ป้าเหรียญทำไมครับยายก็รู้ว่าป้าเหรียญแกไม่ใช่คนดีกินเหล้าเมาหัวราน้ำออกอย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งยายก็แบ่งให้แกไปแล้วตอนแกออกเรือน ก็เพราะมันไม่ดีนะสิยายถึงต้องห่วงมัน ลูกทั้งท้องยายก็ห่วงอยู่คนเดียวนี่แหละส่วนคนที่ดีๆยายก็หมดห่วง เรื่องอะไรยายจะต้องไปห่วงคนไม่ดีล่ะ ถ้าผมเป็นยายผมจะตัดขาดจากป้าเหรียญเลยเลือดก้อนหนึ่งนึกว่าโยนให้หมามันกินไป ยายตัดป้าเหรียญเถอะนะครับ หนุ่มน้อยแนะนำหากยายทำตามย่อมหมายความว่าเขาจะได้ไม่ต้องแบ่งสมบัติให้ใคร ไอ้หนูยายรู้นะว่าที่เอ็งพูดอย่างนี้เพราะความงก อย่าโลภโมโทสันไปนักเลยหลานเอ้ยเงินทองของนอกกายตายแล้วก็เอาไปไม่ได้จะเอาไปได้ก็แต่บุญกับบาปเท่านั้นเกิดเป็นคนจึงควรจะสะสมความดีไม่ใช่ไปสะสมของนอกกาย ยายที่ยายพูดมานั้นผมก็เห็นด้วยแต่ก็ไม่เห็นด้วยทั้งหมดหรอกนะครับ จริงอยู่เมื่อเราตายเราก็เอาสมบัติไปด้วยไม่ได้แต่ตอนที่ยังไม่ตายนี่สิครับเราต้องกินต้องใช้ถ้าไม่สะสมเอาไว้แล้วจะเอาที่ไหนมากินมาใช้ ฟังเหตุผลของหลานแล้วยายก็เถียงไม่ออกจึงไม่เถียง ตกลงยายจะฝังสมบัติไว้ใต้ถุนบ้านพรุ่งนี้หลังจากยายกลับจากวัดเราไปช่วยกันขุดหลุมเข้าสองหลุม พอค่ำๆกะว่าคนเขาเข้าบ้านเข้าเรือนกันแล้วเราค่อยเอาลงไปฝัง ผมว่าเอาไปฝังตอนดึกๆดีกว่า รอให้ชาวบ้านเขาหลับนอนกันแล้ว จะได้ไม่มีใครสงสัยว่าเราไปทำอะไรกันที่ใต้ถุนบ้าน ก็เข้าทีดีเหมือนกัน เป็นอันว่าเราจะฝังไว้ใต้ถุนบ้าน พรุ่งนี้เช้าเองช่วยไปซื้อไหขนาดใหญ่มา2 ลูก ยายจะเอาใส่เงินลูกหนึ่ง ใส่ทองลูกหนึ่ง หนุ่มน้อยทำตาลุกเมื่อได้ยินยายพูด ยายมีเป็นไหไหเชียวหรือครับ อาจจะเกินด้วยซ้ำ แต่เอาเถอะ ฝังไว้2 ไหก็พอ ที่เหลือเอาเก็บไว้บนบ้านตามเดิม เกิดขโมยขโจรมาปล้นจะได้แบ่งๆให้มันไปบ้าง โอ้โห ใจดีขนาดนั้นเชียวหรือยาย ไม่ใช่ใจดีหรอกไอ้หนู ยายรักษาศักดิ์ศรีต่างหาก ยายพูดมีเลสใน ผมไม่เข้าใจ ก็หมายความว่าถ้าเกิดมันไม่ได้อะไรไปเลย เราก็เสียศักดิ์ศรี เพราะโจรมันจะเอาไปพูดได้ว่า บ้านยายจางไม่เห็นมีสมบัติอะไรเลย เสียแรงมาปล้น ใช่จะรักศักดิ์ศรีแต่ยายเมื่อไหร่ หลานชายก็เช่นกัน เขารีบสนับสนุนว่า จริงของยาย แหม ผมชักอยากเป็นโจรเสียแล้วสิ จะได้ปล้นบ้านยายจางเป็นรายแรก ไม่ต้องลงทุนถึงขนาดนั้นหรอกหลานเอ้ย ถึงไม่ปล้น สมบัติเหล่านั้นมันก็ตกเป็นของเองอยู่แล้ว ยายพูดอย่างนึกหมั่นไส้คนเป็นหลาน แต่ผมไม่อยากแบ่งให้ป้าเหรียญนี่นะ หนุ่มน้อยเผลอบอกความในใจ ไอ้หนู ยายเสียใจเหลือเกิน เสียใจที่มีหลานจิตอกุศล คับแคบเห็นแก่ตัวอย่างเอง นางเหรียญมันเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่เอง เป็นลูกของยาย ทำไมเองไปอิจฉามันเพราะเรื่องทรัพย์สมบัติแค่นี้ ยายรู้นะว่าเองจงเกลียดจงชังมันเพราะอะไร เพราะแกเป็นคนไม่ดี กินเหล้าเมาหัวราน้ำ พูดเสียงห้วน ถ้าเองจะเกลียดมันด้วยเหตุผลว่ามันเป็นคนไม่ดี เองก็ต้องเกลียดตัวเองด้วย จริงไหม ไม่จริงหรอกยาย เรื่องอะไรผมจะต้องไปเกลียดตัวเอง อ้าว ถ้าเองเกลียดคนไม่ดี ก็แปลว่าเองเกลียดตัวเอง หรือเองจะเถียงว่าเองเป็นคนดี แต่ผมก็ไม่เคยกินเหล้า ไม่เคยเมาหัวราน้ำอย่างป้าเหรียญนี่ คราวนี้หลานชายเถียงเสียงอ่อย แต่นางเหรียญมันก็ไม่ได้ยิงนกตกปลา ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กเหมือนเอง อย่านึกนะว่ายายไม่รู้ว่าเองไปทำอะไรมาบ้าง ตาเจ๊กบกแกก็เพิ่งมาฟ้อง ว่าเองชอบแกล้งแก ขโมยหมูของแกเป็นกิโลกิโล คราวนี้คนฟังทำตาปริบๆ นึกถึงเพลงที่เขาแต่งขึ้นล้อเลียนแก เจ๊กบกตกน้ำตาย เมียร้องไห้เสียดายเจ๊กบก แต่แกก็ไม่ว่าอะไร ยายยายหลับเถอะ ผมจะง่วงแล้ว ยิ่งพูดก็ยิ่งเสียเปรียบจึงบอกให้ยายรีบๆหลับไปเสีย ง่วงก็ไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าไปวัดกัน ยายบอกหลาน หลานชายกราบคนเป็นยาย3 ครั้งแล้วจึงลุกออกไป เมื่อถึงห้องก็ล้มตัวลงนอนโดยไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ วันนี้ยังไม่มีอะไรที่จะให้พระท่านช่วยฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ เขาคิดเข้าข้างตัวเอง ประมาณ2 ยามทั้งยายและหลานต่างก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนตะโกนโหวกเวกอยู่หน้าบ้านแข่งกับเสียงเห่ากันโชคของนางด่างกับนางดำคนเป็นหลานนอนเงี่ยหูฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนคนเป็นยาย ลุกขึ้นเดินย่องเข้าไปในห้องหลานกระซิบถามว่า ไอ้หนูเอ็งได้ยินเสียงอะไรไหม คล้ายๆมีคนมาเรียกที่หน้าบ้าน ผมก็กำลังฟังอยู่เนี่ยว่าเป็นเสียงใครทำไมมาเรียกค่ำมืดดึกดื่นอย่างนี้ ยายว่าผมออกไปตะโกนถามเขาที่นอกชานดีไหมยาย ไม่ดีหรอกไอ้หนูอย่าไปเป็นอันขาด เกิดเสือสางมันตั้งใจมาปล้นเอ็งออกไปยืนอย่างนั้นก็เท่ากับเป็นเป้ากระสุนให้มัน จำไว้เทียวนะหลานใครมาเรียกกลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปให้เขาเห็นตัว ยายบอกกลยุทธ์แม้จะไม่เคยออกศึกหากยายก็รู้ทีหนีทีไล่ แล้วทำยังไงล่ะยายถึงจะรู้ว่าใครมาหามาทำไม หลานชายถาม ก็แอบดูสิแอบดูแล้วก็เงี่ยหูฟังว่าเสียงมาจากทางไหน ลุกขึ้นแล้วไปแอบดูตรงฝาบ้านที่ติดกับชานเรือนดูว่าใครมาเรียก ยายกับหลานพากันย่องไปยังที่หมาย ตรงฝามีรูเล็กๆที่เป็นตาไม้อยู่หนึ่งรู ยายจึงบอกให้หลานแอบดูตรงนั้น แสงนวลของพระจันทร์วันขึ้น14 ค่ำทำให้หนุ่มน้อยมองเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งยืนเรียกอยู่หน้าประตูรั้ว คนหนึ่งถือคบใต้สองทางด้วยแสงจากดวงจันทร์คงไม่สว่างพอ ป้าจางครับตื่นหรือยังผมผู้ใหญ่โปรงมาเรียก คนถือคบใต้ตะโกน หนุ่มน้อยจำได้แม่นยำด้วยแสงจันทร์และแสงใต้ทำให้เห็นหน้าบุรุษนั้นชัดเจน ยาย ผู้ใหญ่โปรงน่ะ ท่าทางจะมีธุระสำคัญเขาพากันมาตั้ง5-6 คนแน่ เอ็งเห็นชัดหรือใช่ผู้ใหญ่โปรงแน่นะ ยายยังไม่ไว้วางใจ ใช่สิยายไม่เชื่อยายลองแอบดูตรงรูนี่ดูสิครับ เขาขยับออกมาเพื่อให้ยายแอบดูบ้าง ไม่ต้องหรอกหูตาฝ้าฟางอย่างนี้ถึงดูก็ไม่เห็นชัด เอาเถอะเมื่อเองแน่ใจว่าใช่ก็คงใช่ ไป รีบจุดตะเกียงเข้ายายจะออกไปถามว่าเขามีธุระอะไร ว่าแล้วยายก็เปิดประตูออกไปยืนที่นอกชานพลางตะโกนถาม ผู้ใหญ่หรือ มีธุระอะไรค่ำๆมืดๆล่ะ รอเดี๋ยวนะจะให้หลานไปเปิดประตูให้ ไม่ต้องก็ได้ป้าผมจะมาขอแรงเจ้าแกละมันไปช่วยตามควายหน่อยไอ้ค้ำกับไอ้คูณควายตาด้วงถูกขโมยมันลักเอาไป เสียงผู้ใหญ่โปร่งตะโกนตอบมา อย่างนั้นหรอกหรือข้าจะให้เขาไปเดี๋ยวนี้แหละ พอดีกับหลานชายถือตะเกียงเดินเข้ามา ยายจึงบอกว่า เอ็งรีบไปใส่เสื้อใส่แสงให้เรียบร้อยแล้วไปช่วยเขาตามควายหน่อยผู้ใหญ่โปร่งบอกว่าควายตาด้วงถูกขโมยลักไป ไอ้ค้ำกับไอ้คูณน่ะหรือยายแล้วจะได้คืนไหมเนี่ย หนุ่มน้อยรู้สึกวิตกแทนเจ้าของควาย จะว่าไปแล้วเขาก็คุ้นเคยกับไอ้ค้ำไอ้คูณเป็นอย่างดีด้วยเคยขี่มันเล่นบ่อยๆ ในความคิดของเขาไอ้ค้ำกับไอ้คูณเป็นควายหนุ่มที่หล่อที่สุดในตำบลบางม่วงหมู่ หากมีการประกวดประขันควายเขาจะบอกให้ตาด้วงส่งเจ้าสองตัวนี้เข้าประกวด พวกคนเฒ่าคนแก่ก็พากันพูดว่าควายสองตัวนี้มีลักษณะต้องตามตำราทุกประการ หากไม่ได้มันคืนมาคงเสียดายกันไปทั้งตำบล แต่งตัวเสร็จหนุ่มน้อยก็ออกไปสมทบกับกลุ่มคนที่รออยู่หน้าประตูรั้วบ้าน จะไปทางไหนกันดีครับ เขาถามผู้ใหญ่โปร่ง ก็แยกย้ายกันไปตามทั้งสี่ทิศนั่นแหละ ก่อนมาตามเองข้าส่งไปทิศเหนือกับทิศตะวันตกแล้วที่เหลือนี่แยกกันไปทิศใต้กับทิศตะวันออก ทิศละ5 คนยังขาดอีก2 คนประเดี๋ยวจะไปขอแรงบ้านอื่นต่อไปกันเถอะ แล้วคนทั้ง8จึงพากันเดินต่อไป แต่ละคนถืออาวุธประจำตัวเช่นปืนดาบหอกและบางคนก็ถือไม้คมแฝก คนชื่อเจริญเท่านั้นที่เดินตัวเปล่าเพราะไม่มีอะไรจะถือเหมือนคนอื่นๆเขา หลานชายไปแล้วยายจึงเข้าบ้าน จัดการปิดเรือนลงสลักประตูอย่างเรียบร้อย เสร็จแล้วจึงเข้าห้องพระสวดมนต์ภาวนา ยายสวดบทชัยมงคลคาถาหรือที่เรียกว่าคาถาชนะมารอันประกอบด้วยคาถา8 บทซึ่งพรรณนาถึงพุทธวิธีที่พระพุทธองค์ทรงชนะฝ่ายอธรรมทั้งหลายที่พากันมาผจญ คนโบราณเชื่อกันว่าใครก็ตามที่สวดคาถาชนะมารทุกวันเขาจะสามารถชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ สวดมนต์เสร็จยายแผ่เมตตาให้ตาด้วง ขอให้แกได้ควายคืน แล้วจึงแผ่เมตตาให้ไอ้ค้ำกับไอ้คูณ ให้มันได้กลับมาอยู่กับเจ้าของของมัน มิฉะนั้นมันจะถูกนำไปขายยังโรงฆ่าสัตว์และต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสงสารเช่นเดียวกับวัวควายทั้งหลาย จากนั้นยายจึงเข้านอน และหลับอย่างง่ายดาย ด้วยเชื่อว่าคาถาชนะมารที่ยายสวดจะมีอานุภาพทำให้ทุกคนปลอดภัย รวมทั้งเจ้าค้ำกับเจ้าคูณด้วย เวลาตี 4ยายลุกขึ้นหุงข้าว หลานชายก็กลับมาพอดี ได้ไหมไอ้หนู ยายถามทั้งที่แน่ใจว่าต้องได้ ได้แต่ควายขโมยไม่ได้หรอกยายมันหนีไปเสียก่อนผมเลยไม่ได้ออกกำลัง เสียดายไม่งั้นจะซ้อมให้นอนหยอดข้าวต้มเลยทีเดียว จะซ้อมเขาหรือจะถูกเขาซ้อมก็ไม่รู้ ผอมๆอย่างนี้ยังมาทำคุย ยายพูดขัดคอ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละแหมง่วงจังยาย ผมของีบหน่อยนะครับ6 โมงยายช่วยปลุกด้วย หนุ่มน้อยขออนุญาต ตามใจเองก็แล้วกัน ยายตอบ วันพระที่ไม่มีเทศมหาชาติ ยายจะออกจากบ้าน6 โมงเศษยกเว้นวันที่มีเทศมหาชาติจึงจะออกตั้งแต่ตี 4กว่าๆเพื่อจะไปให้ทันฟังสวดคาถาพัน